ก็กรณีลิทัวเนียลิทัวเนียเอ่อการโจมตี เอ่อผมคิดว่าคงจะมีพลเมืองที่ ได้อ่ามีผลกระทบต่อ สารกัมมันตภาพรังสีนะเอ่อผิวหนังก็ไม่รู้สึก แต่ก็พิการ หลัง รู้สึกว่าเขามีอาการแบบนี้ก่อนก่อนการโจมตีด้วยด้วยซ้ำนะ ก็ เอาอย่างนี้แล้วกัน เออผมคิดว่า คงจะมีอาการแบบนี้ตลอดชีวิตนะ ก็อนุมาน